192โอ้โหมาอีก1,152อะไรลงมาก็ได้อย่างนี้ 3,240 อิ่มหนำสำราญเลขไหลเป็นน้ำ super mega 4,900นะเมื่อกี้โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
มาสวัสดีฮะทุกคนวันนี้จะมาเล่น wild bandito นะจ๊ะกะโหลกนรกนะ มาเกมนี้นี่ของจริงนะทุกคนนะของจริงของแท้นะมาดูลุ้นๆกันไปฮะจะเป็นยังไงมาเริ่มกันเลยทุนมา690 bet แรกจัด bet 10ไปเลยฮะ10ก็มาดอกนี้3โอ้โหแม่ขอสวยๆหน่อยมา6ครับเรียบร้อยสบายใจเข้ามาอีก15ว่ายังไง scatter โอ้โหมา160ไหลว่าพี่ชาย scatter วิววิววิวไปจัดไปจัดปุยจัดไป11ไม้11หมุนฮะ11ไม้11หมุนฮะยังไงดีพี่ชายโอ้โหเอียนิ่งสิลูกโอ้โหเอเข้ามาตอนนี้3อะไรลงมาก็ได้เรียบร้อยสบายใจ21ยังไงดีจิโกโอเคมาอีก52 J โอ้โห10ก็มาแทนนะ4ดอกนี้และ J เข้ามาอีก5บ้าบอเอเข้ามาอีก36ของแท้มาอีก210แล้วเต็มหน้ากระดาน5,080บ้าบอแล้วก็มาอีก90 บาทโอ้โหมันไหลดีไหลจัดไหลดีจริงไหลดีจังนะ1,500ดอกนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกพี่ชายบอกแล้วนะกะโหลกนรกซิ่งกะโหลกนรกซิ่ง wild bandito มาดอกนี้115ฮะมาอีก18บ้าบอจริงเชียวบ้าบอจริงเชียวไปกันต่ออย่ารอช้าฮะขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆอีก4ไม้4หมุนว่าไงโอ้โหมันเริ่มนิ่งแล้วเรียบร้อยมา32 J เข้ามาจ่อเราแล้วมาอีก14ยังไงดีโอ้โหทั้งหมด46นะแม่ไปกันต่อยังไง1ไม้1หมุนเจเข้ามาดอกนี้45บ้าบอโอ้โหแต่ไม่มีอะไรมาต่อไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายลุ้นๆกันไปฮะสบายใจ 1,736นะจ๊ะขอเพิ่มเป็นหน่อยเราไปกันต่อมาดอกนี้49เรียบร้อย 2,460 มาอีก13ของแท้แม่จ๋าก้อนโตสิครับจะไปรออะไร 2,523 อิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียวเชียวเพิ่ม bet แล้วไปกันต่อเรียบร้อยเข้า scatter อีกรอบหนึ่ง12ไม้12หมุนฮะลุ้นๆกันไปกำไรเน้นๆแล้วนะตอนนี้มาอีก40อะไรลงมาได้ลูกเรียบร้อยมาอีก184ยังไงดีจิโกโอ้โหไม่มีอะไรเข้าไม่มีอะไรต่อแต่ไม่เป็นไรฮะเริ่มกันใหม่ไปกันต่อพี่ชายขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆหน่อยเรียบร้อย152โอ้โหมาอีก365บ้าบอจริงเชียวบ้าบอจริงเชียว เป็นยังไงกะโหลกนรก wild bandito ว่ายังไงดีเรียบร้อย120ของแท้แม่จ๋ามาอีก392โอ้โหมาอีก1,152อะไรลงมาก็ได้อย่างนี้3,240อิ่มหนำสำราญเลขไหลเป็นน้ำ super mega 4,900นะเมื่อกี้โอ้โห บ้าบอจริงเชียวบ้าบอจริงเชียวมาอีก40อะไรลงมาอย่างนี้858เฮ้ยก่อนโตอีกแล้วก่อนโตอีกแล้วฮะแตกอย่างนี้ก็อุ่นใจฮะ แตกอย่างนี้ก็อุ่นใจไปกันต่อพี่ชายขอเน้นๆหน่อยขอหนักๆจัดเต็มๆหน่อยลูกพี่มา240ดอกนี่เฮ้ย ยังไงดียังไงต่อยังไงดียังไงต่ออ๋ออย่านิ่งสิลูกไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายเคมาหน่อยนี้260แล้วเข้ามาอีก56บ้าบอมาอีก1,560อะไรลงมาได้2,368แล้วมาอีก2,700โอ้โห โอ้โหอะไรมันจะรัวขนาดนี้มา760โอ้โหแม่งโคตรรัวมันเข้ารัวมันเข้าโหดวะพี่เมื่อเข้ารัวมันเข้าโหดวะพี่ชาย7,864นะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้โหอิ่มหนำสำราญถ้าดูเงินรางวัลรวมนะ14,000อะทุกคน14,648ฮะโอเคประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ